ครับเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองนะครับนักชกทางด้านมุมแดงครับเกรียนดาวจอเมืองศรีฝ่ายน้ำเงินท่อนซุงกออดิศักดิ์คู่นี้เกรียนดาวเคยชนะมาเลยต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสองกับหนึ่งร้อยสามปอนด์ครับ
เข้าไหนเขามีลูกขวางแต่ว่าจะขวางได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าท่อนซุงนั้นถึงตัวตลอดเลยนะครับเป็นเงาตามตัวเลยเกียนดาวอยู่ไหนท่อนซุงอยู่นั่น ขยับเข้าไปนะครับมีหมัดนำไปก่อนเตะเจาะยางแล้วก็จะปล้ำในเอาละครับเบียดได้นะครับจับได้แต่ก็ยังตีไม่ถนัดละครับ
พยายามศอกเข้าไปเตะเข้าไปครับเกรียนดาวก็มีศอกครับคอยดักคอยงัดเอาไว้ครับ เตะซ้ายขวาคืนเตะขวามาครับวงใน บี้เข้าไปครับหายใจลดต้นคอเข้าไปครับ หวังจะแก้มือล้างตาให้ได้เลยครับท่อนซุงครับ เดินบี้อย่างเดียวแต่อย่าหลุบอย่าหลวมนะเกรียนดาวเขารอทำโทษอยู่ครับแข้งซ้ายครับเกรียนดาว วงในก็พยายามเนี่ยครับ เอาแขนเอานวมมาป้ายหน้ามาขวางหน้าไว้เดินเข้าไป เตะหลุดปุ๊บเจอแข้งขวาอีกแล้วเกรียนดาว อ่า มีตำหนิแล้วด้วยนะครับคิ้วแตกแล้วครับแข้งขวาครับ ใต้คิ้วซ้ายครับ <laughs> มียักคิ้วหลิวตาให้คู่ต่อสู้ด้วยครับ ท่อนซุงนี่ครับเตะซ้ายครับเกรียนดาวเตะขวาคืน ในก็พยายามเหน็บพยายามเด้งเข้าไปแล้วครับ ถ้าไม่กดดันนี่แกฉายนะครับเกรียนดาวครับ มีดักเสียบแล้วก็นี่ครับพอประชิดตัวแกขวางหน้าไว้ครับเกรียนดาวครับ ถ้าเดินช้าแกโชว์แกฉายเลยครับ ต้องกดดันเข้าไปครับท่อนซุงครับแหม แต่ดูครับเตะเข้าไปเจอเตะคืนมาครับ คนละแข้งแหละครับ อ่ะ แยกมาก่อนครับ โอ้โหด้านล่างครับพี่เลี้ยงก็พยายามบอกให้ ฮึกเหิมเลยครับ สำหรับท่อนซุงครับ ช้าเล่นจังหวะยืนคุยเนี่ยครับเสร็จหมดนะครับ หมัดซ้ายเตะขวาครับ ดักเสียบแล้วก็ขวางหน้าอีกแล้วครับเกมของเกรียนดาวครับ ช่วงปลายนะครับยกที่สี่ครับ ท่อนซุงก็กดดันต่อครับแต่ช้าโดนซ้ายครับจ่อล่างขึ้นไปครับ ต้นต้นมาแยกเขี้ยวขู่นี่น่ากลัวเลยนะครับ แต่พอยืดเยื้อไปเนี่ยครับ พอกดดันไม่ได้เกรียนดาวก็บอกผมขอโชว์บ้างครับ นี่ครับโอ้หลอกล่อช็อตนี้ครับ เอามือไขว้หลังเลยนะครับเกรียนดาวครับ
ดูว่าจะโชว์เหนือเลยนะครับเกียนดาวโดยเฉพาะในช่วงปลายยกที่สี่นะครับลูกเอามือไขว้หลังแล้วออกอาวุธนี่มาเหลือเกินจริงๆนะครับดูวงในมีลูกขวางกดเอาไว้ตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกนะครับ มาดูว่าท่อนซุงเองก็ยังไม่ละความพยายามนะครับทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวเพราะต่อยได้ทีหนึ่งนี่ก็จะไปปั้มกับเกียนดาวแล้วครับโอ้จะเข้าทางเกียนดาวเลยโดนขวางเอาไว้ทีมงานบอกให้ผลักออกแล้วต่อยหมัดนะครับ
เดินขยับเข้าไปครับยกสุดท้ายแล้วด้วยครับ ก็ต้องต้องเดินแล้วก็ทำเหมือนช่วงต้นๆนะครับ ไม่งั้นเกียนดาวแกก็ เห็นหมดนะครับ อืม หมัดเนี่ยครับพยายามต่อยเข้าไปครับ แต่ต่อยได้บัตรเดียวเกียนดาวแกคว้ามาก่อนครับ ไม่ใช่คว้ามาก่อนครับคว้ามากอดนี่แหละครับ
แม่ผิวเลยนะครับดูนะครับดูลีลาของเกียนดาว เต้นไปทั่วเลยนะครับอันนี้นะครับนี่โอ้โห เหลือเกินนะครับวันนี้ชนะนะครับถ้าแพ้นี่ร่ำให้แล้วครับ
โอ้โหลีลา